มากับไตอครับอจดและอทพครับไม่ต้องห่วงครับเรือลำนี้ไม่มีเหงาครับ
ถ้าคันมันหักด้วยนี่มันได้คอนเทนต์เลย ได้คอนเทนต์นะ งัดจนคันหัก ใส่ก็ต้องเอาครีมหนีบ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคันเบ็ดตัวใหม่นะครับ StreamWORK Weight สองหก The Nature Creek ครับผม นี่มี base มี spin ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับว่ารายละเอียดคันนี้เป็นยังไงนะครับ
มีอะไรมาบ้างนะครับ
อ่าเราก็จะมีเป็นกระเป๋าสีเทาให้นะครับ ความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรครับ
ขนาดยาว สี่จุดห้าเซนครับ
เพราะว่าคันเวลาถอดนะครับ จะยาว สามสิบเจ็ด เซนครับ ใส่ง่ายใส่สะดวกครับ ไว้พกพาครับ ตัว linseed เป็นไม้แท้นะครับ
ซีดไม้นะครับ
นี่ครับ อันนี้ของคันเบสนะครับ สวยครับ
สีดำครับ
ตัวไกด์นะครับ เป็นฟูจิครับผม ฟูจิอัลโคไนท์ครับ
โคไนท์ครับ
นี่นะครับ ไกด์คัน spin ก็จะเป็นชุดประมาณนี้ครับ
อ่อนเลยครับ
เป็นคันอ่อนนะครับ เป็นเนื้อ blank เป็นกาไฟที่
แบงกาไฟ
อ่อนที่สุดที่จะทำเป็นสี่ท่อนได้เลยครับ
แล้วอ่อนที่สุดที่ทำได้แล้ว
คันเบ็ดเป็นคันสี่ท่อนยาว สี่ฟุตห้านิ้วนะครับ
ผมถามโรงงาน
power เป็น UL หรือ Ultralight ครับ อ่อนพิเศษครับผม น้ำหนักคันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ น้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมก็ หนึ่งถึงแปด กรัมนะครับ ไม่ควรเกินนี้ครับผม ด้วยเนื้อ blank ที่เรียวเล็กนะครับ ทำให้ sense ดีครับ ส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงมือได้ดีครับ
งานสตรีมงานเล็กๆครับ
คันเนี่ยดีดเหยื่อได้ดีครับ คันนี้เหมาะกับอะไรนะครับ เหมาะกับงานสตรีม งานเล็กๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ อันนี้นะครับเป็นงานลำธารครับผม ลำธารสั้นๆเราตี sight cast เข้าไปตามใต้กอหญ้ากอพงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าระยะมันไม่ได้ไกลครับนี่ครับ ตีสะบัดข้อมือง่ายๆครับ คันออกแบบมาสั้นครับ ไม่เกะกะไม่เกี่ยวกิ่งไม้นะครับ อ่านี่ครับ ตีสะบัดออกไปง่ายๆครับ คันดีดเหยื่อดีนะครับ อันนี้เป็นเหยื่อประมาณ สี่จุดห้ากรัมครับ เป็นปลั๊กเล็กๆครับ ตีไม่ยากเนี่ยครับตี
ลองดูไหม
sight cast เข้าไปครับ ง่ายๆครับ อันนี้ก็คือเป็น ลำธารครับผม เล่นได้หมดครับตียืดระยะก็ออกแรงหน่อยนะครับ อย่างใต้พุ่มไม้ที่อยู่ไกลที่เห็นนะครับ นะครับตียัดเข้าไปครับเหยื่อเป็น ตัวนี้เป็นริวกิ สามสิบแปด เอส นะครับตีได้ครับ นะครับตียัดขอบตีตามขอบลำธารไปครับ อันนี้ยืนในน้ำเลยนะครับ แบบนี้ก็เล่นได้ครับเหมาะสมครับผม หรือว่าใครมีไป กางเต็นท์ไปแคมป์ริมลำธารครับติดไปได้นะครับคันนี้ เป็นคันที่พกพาสะดวกอยู่แล้วครับ สี่ท่อน นี้ผมก็ มาแคมป์นิดนึงนะครับ มีเอาของกงของกินมานั่งกินกันครับริมลำธาร สะดวกครับ งานสู้ปลาครับไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้ใส่กับรอกเบอร์ ซี สองพัน นะครับ เอส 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 ครับ Super Shallow Spoon เล่นกับปลากระพงครับ
หน่อย
เป็นคันสปินนะครับ นี่ครับ ถ้าหมายโล่งหน่อยไม่มีตอไม่มีอุปสรรค ปล่อยวิ่งปล่อย ปลาวิ่งจนเหนื่อยครับเล่นได้ครับ
แหมนี่ถ้ามันแตกนี่นี่นี่ถ้าคันมันหักด้วยนี่มันได้คอนเทนต์เลยได้คอนเทนต์นะ งัดจนคันหัก ใส่ก็ต้องเอาครีมหนีบ
ต่อมานี้ก็จะเป็นรีวิวให้ดู action คันกันยาวๆกันเลยนะครับผม ดูได้เลยครับ
มาแล้วครับ ดีเจโจ้ครับตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ครับโอ้โหดู StreamWORK ครับ สุดยอดครับ
ใต้เรือครับ
เจอฝูงครับจับฝูงฤดูหนาวครับ มากับไตอครับอจดและอทพครับไม่ต้องห่วงครับเรือลำนี้ไม่มีเหงาครับปลาเก๋ายังเรียกพ่อ
มาอีกแล้วโอ้ยปื๊ด
โอ้ยไซ
คันสุดแอคครับคัน
สุดแอคสุดแอคโอ้ยขนถ่ายก็ล้นมาแล้วเนี่ยหลอนมาแล้วฮะตักปลาอย่างเงี้ยครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้
สายเบรกก่อนครับสายเบรก
ย สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดครับดีเจ โอ
สุดย้อดครับ
สุดยอดครับ
ยอดครับไม่มีเหงา
StreamWORK มากับไต่อไม่มีเหงาครับ
ไต อครับไม่มีเหงา
ไต่อัตพลผู้บังคับการไกด์ครับ
โอ้ยปากเกือบฉีกเดี๋ยวเดี๋ยว สายเบรกนิด
ได้
เบ็ดตัวเดียวครับ
สุดยอดครับ โอ้ยแน่น
หมดแล้วครับโอเคครับสุดยอด้
แน่นทุกเม็ดโอ โอ้จับมือครับผมสุดยอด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 
สุดยอดครับสุดยอดครับ
<laughs>
ดึงเร็ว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  อะไร
โอ้ยปลาพวงจริงด้วย อาจิโน่นั่ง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 ครับ
กำไร กำไร
โดนแล้วปลาพวง ได้ถ่าย
ครับน่าจะเป็นปลากำไรครับปลากำไร
โดนแล้วปลาพวง ได้ถ่ายรูปเลยฮะ
โอเคครับ หมดแรงแล้ว ขอถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวลืมเสีย
ฝาพรวงครับ
ตักน้ำ
ส่วนใครที่สนใจรีวิวเพิ่มเติมตามชมได้ในเพจ JOJO Thailand ได้เลยนะครับผม